สวัสดีค่ะ วันนี้มาขับรถแว้นๆเที่ยวกันนะ มาพิกัดนี้แถวเชิงทะเลบ้านดอนแล้วก็จะพาไปเที่ยวมาดูบัวคาเฟ่ที่มีใบบัวใหญ่ๆดาราเซเลบใครมาต้องมาเช็คอินถ่ายรูปที่นี่ เดี๋ยวดาวพาไปเที่ยวมาดูบัวกันค่ะ ไปกันเลยจ้ะ มาถึงนะคะที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ เข้ามาก็ถึงพระพิฆเนศเลย บรรยากาศดีค่ะ มีร้านเก๋ไก๋แบบ eco theme ให้ช้อปปิ้งด้วยนะ มาดูบรรยากาศกัน บรรยากาศค่อนข้างที่จะมีความเป็นไทยนะคะ เพราะคาเฟ่สร้างเป็นหลังคาเรือนไทยผสมคาเฟ่ที่มีการเสิร์ฟเครื่องดื่มแบบ modern กาแฟและเครื่องดื่มเย็นๆอยู่นะคะ ก็ลูกค้าจะมีตลอดเลย เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะ ยังไงถ้าใครไปจำนวนเยอะๆเนี่ย ไปหลายคนก็สมควรจะโทรไปจองก่อน ติดต่อเขาได้ที่ Facebook มาดูบัวคาเฟ่ภูเก็ตเลยค่ะ ที่นี่นะคะ เอกลักษณ์ก็คือวิวถ่ายรูปเขาเป๊ะปังมาก บัวใบใหญ่มาก แล้วดอกบัวเป็นสายพันธุ์ที่ที่ไหนไม่ค่อยปลูกกันเนาะ มีเรือด้วย แล้วก็มีกิจกรรมให้ยืนถ่ายรูปบนใบบัวบนเรือ แต่ติดตามกิจกรรมได้ที่แฟนเพจมาดูบัว Facebook นะคะ ไม่ได้มีกันทุกวันสำหรับกิจกรรมนะ ถ้าไปดื่มกินข้าวอะไรไปได้ทุกวันเลย เมนูอาหารค่ะ ก็มี signature พวกหล่นรากบัวต่างๆ ผัดไทยนะคะ เครื่องดื่ม ชาไทยตุ๊บตับ ไปกินข้าวกันดีกว่า คนเยอะมากมาท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าที่สถานที่มาดูบัวเนี่ย จุดขายก็คือมาคาเฟ่แล้วมาถ่ายรูปกัน ลองกินผัดไทยกัน เครื่องปรุงออกมาในทีนี้สวยมาก เป็นกระชอนสั่งทำเล็กๆ นี่เป็นถั่ว แล้วก็นี่เป็นพริกป่นรสชาติเป็นยังไงหนอจานนี้ 190 บาท ได้กุ้งตัวใหญ่ 3 ตัว อร่อยดีค่ะ จานจัง กัดนี้เป็นคาเฟ่อยู่ ขอบคุณค่ะ เชิงทะเลนะคะ ถนนเส้นบ้านดอน นักท่องเที่ยว ชาวไทยญี่ปุ่นจีนชอบมากัน มาดื่ม ทานอะไรเบาๆ ถ่ายรูปเก๋ๆกันเช็คอินกันอย่างเงี้ยค่ะ คนท้องถิ่นก็มาค่ะ คนภูเก็ตบรรดาเรียกคนภูเก็ต ขับผ่านก็มาพี่ๆมากันเยอะมาดื่มกาแฟมาถ่ายรูป ผัดไทยอร่อย ร้านผัดไทยแล้วไม่พลาดเลย ไทยกุ้ง นี่ถ่ายได้รูปสวยๆนะให้พี่ที่ชอบมาเที่ยวจากนั่นมีกุ้งวันนี้ไม่มีผู้ช่วยมา แม่มาธุระคนเดียวอ่ะ นี่กุ้งตัวใหญ่ ได้กุ้งสามตัวใหญ่ด้วยโข เปลี่ยนบรรยากาศแล้วได้เที่ยวด้วย ผัดไทยอร่อย มีเมนู signature เกี่ยวกับพวก หลนก้านบัวนู่นนี่นั่น แต่วันนี้อยากทานผัดไทยขอทานก่อน แค่นี้นะ เดี๋ยว ทานอาหารดื่มกันเสร็จมาถ่ายรูปเก๋ๆกันเลยค่ะ มีวิวเก๋ๆให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันนะคะ สวยงามมาก ถ่ายกันได้หลายๆมุมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กินเที่ยวช้อปแชะชิลแบบดาวแล้ว ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ติดตามกันคลิปหน้าค่ะ